ตอนนี้เราอยู่ แมนฮัตตันชิ Fish Market โง่ไงพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น โง่แล้วอยากพูดไงแบบ วันนี้มากินอะไรก็ไม่รู้แบบอาหารแบบนะ แบบอาหารบ้านเกิดก็ไม่มี ปกติอยู่บ้านก็กินอะไรแย้ทอด อะไรนะจระเข้ผัดเผ็ดอะไรขี้หมาทอดกรอบอะไรอย่างนี้วันนี้ก็แบบมากินแบบอาหารหรูๆที่แมนฮัตตัน Fish Market โอเคสำเนียงได้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวกินให้ดู กินให้ดู นี่เฟรนช์ฟราย อร่อยมาก รสชาติเหมือนแบบเลอ่ะ เลอร่อยมากแล้วนี่อันนี้อะไร
เฮ้ยมาอีกแล้วเว้ย
นี่ก็น่ากิน
สามมาแล้วเว้ย
น่ากินทุกอย่างเลย กินอีกกินอีก กินอีก เคยกินไงบ้างนอกแบบอันนี้คือเข้าแบบกรุงเทพครั้งแรกในชีวิตเลยน่ะจริงๆแบบอยู่ลอนดอนกินส้มตำปลาร้า จริงๆแบบมากรุงเทพครั้งแรกเลยเนี่ยแบบอันนี้แบบอร่อยมากฝากไปบอกเอกด้วยนะว่าระวังตัวด้วย
อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะ
ฝากไปบอกเอกด้วยว่าระวังเราเล่นเราเล่นไปกินก่อนแล้วกันบ๊ายบาย